ผมฝากไปเลยนะถ้าคนเขมรดูอยู่ถ้ามีเจ้าหน้าที่เจ็บสักคนนะด้วยกระสุนที่เป็นกระสุนสามารถปิดชีพได้เนี่ย ผมว่าจะมีคนเขมรที่เป็นปุ๋ยอีกหลายคน
อืม
นะคุณจะทำให้สถานการณ์มันรุนแรงขึ้นนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณเป็นประชาชนแล้วทำแบบนั้นแปลว่าคุณไม่รู้จักชายชุดดำของประเทศไทยนะ
อืม
คุณจะปลุกชายชุดดำเข้าในพื้นที่หรือเปล่านี่ผมตั้งคำถามนะ
ชายชุดดำนี่ไม่ใช่ทหารไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่ใช่ตำรวจด้วยนะ
ผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไรประชาชนคนไทยก็มีน้ำอดน้ำทนเหมือนกันนะครับคุณมาทำคนไทยทหารตำรวจก็เป็นคนไทยแล้วคุณใช้วิธีการลอบกัดคุณอย่าลืมนะว่าคุณใช้วิธีแบบนั้น คนอื่นเขาจะก็ใช่ว่าคนอื่นเขาจะทำแบบคุณไม่ได้นะ
อืม
เขาอาจจะทำได้ยิ่งกว่าคุณก็ได้
อืม
อืม
นะต้องฝากไว้เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้สถานการณ์มันลุกลามบานปลาย
อืม
อืม
นะครับก็ให้มันอยู่ในเกมกติกาหลักสากล
อืม
ซึ่งเราทำตามหลักสากลนะ
อืม
เราเนี่ยไม้งามมีการปล่อยเสียงตามลำดับเลย
อืม
จนสุดท้ายเอาไม่อยู่ก็เป็นกระสุนยางหรือแกนน้ำตาแต่ถ้าคุณใช้กระสุนจริงเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ผมเชื่อเดี๋ยวมีเป็นปุ๋ยอีกเพียบนะเล่นนอกเกม
อืม อันนี้อยากรู้ พี่อยากรู้เฉยๆว่าในฐานะที่อยู่ในพื้นที่กำนันลีถ้าเกิดเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นตัวป่วนทำไมเราไม่จับกำนันลีกับเมียเขามาเข้าคุกเลยอ่ะ
ครับ ตอนนี้ผมบอกเลยคือเราทำทุกด้านตอนนี้มีการไปแจ้งความกำนันลีแล้วอนาคตเนี่ยอาจจะไปถึงการออกหมายจับซึ่งตอนนี้เร่งดำเนินการอยู่แล้วในส่วนของผมเองนะผมก็ถือว่าผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นตัวแทนคนไทย
ค่ะ
นะครับ ตรงบ้านกำนันลีเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีป้อมที่ทหารมาตั้งลุกล้ำเขตดินแดนของไทยรวมถึงบ้านของกำนันลีด้วย นะ ก็ตอนนี้รื้อป้อมทิ้งเลยแล้วผมไปตั้งบังเกอร์หน้าบ้านกำนันลีเลย
เห็นภาพ
เพื่อไปเป็นอนุสรณ์เลยว่าเอ้ยมึงดูเนี่ยประเทศไทย
เออแต่ไปยึดบ้านเขา
แล้วผมปักธงเอง
ค่ะเห็นภาพที่คุณกัน
เออ
ครับ
ลงโพสต์อยู่ก็คือเขาเป็นรั้วสังกะสี
เออ
ครับ
แล้วคุณกันก็มี
เอารื้อ
รื้อเลย
รั้วไทยได้ผมก็รื้อได้เหมือนกัน
แล้วสร้างบังเกอร์เลย
สร้างเลยครับบังเกอร์ใหญ่เท่าบ้านกำนันลีอ่ะ
ในฐานะกองกำลังชายชุดดำ
ไม่ใช่ เป็นประชาชนคน
ค่ะ
อ๋อโอเค
หนึ่งที่สนับสนุนทำงานร่วมกับกองทัพ
ค่ะแต่
อ๋อ
นะครับ
คืออันนี้คือทางกองทัพประสานมาที่คุณกันใช่ไหมคะให้คุณกัน
ครับแล้วมีการพูดคุยใช่
รื้อไม่ได้ไปรื้อโดยพละการ
อ๋อไม่ครับไม่ครับไม่ครับเราอยู่ดีไม่ใช่อยู่ดีเราขับไปคือเราต้องการพื้นที่สร้างบังเกอร์
แต่จริงๆถ้ารื้อโดยพลการก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ
เพราะว่าเขาสร้างล้ำมา
เพราะว่า แค่ถ้าเกิดข้าราชการไม่ทำเนี่ยเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวฉันใช้จองกองกำลังฉันไปก็ได้ทุบแม่ง
เออ
<laughs> ก็มันสร้างผิดแล้วทีนี้เราจะ
ค่ะ อืม
ใช่
รื้อก็ได้แล้วถ้าเกิดรื้อเนี่ยกำนันลีต้องเป็นคนมาแจ้งความเราเพราะฉะนั้นมันจะแจ้งมาแบบมึงก้าวมาอะไรกู
อืม
มาสิ
จับมึงอ่ะ
ค่ะ
คือตอนนี้ก็จะมีเนี่ยก็เรื่องของตอนนี้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีคนไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะกำนันลีเข้ามาอาจจะมีเซอร์ไพรส์
จับเลยเพราะว่าเดี๋ยวออกหมายจับ
นะ ผมเรียกว่าเซอร์ไพรส์ก็แล้วกัน
เอาเธอบอกงี้มันก็ไม่เก่ามันก็ไม่เข้าอ่ะดิ
ก็
อ่ะ
ไม่แน่ครับไม่แน่
อันนี้ใช่ไหมคะคุณกัน
ไม่แน่ อ่ะครับ
อันนี้
จริงๆจริง
คุณกันไปรื้อวันไหนคะ
ครับก็สักไม่กี่วันที่ผ่านมา
ค่ะ
จริงๆก็กะจะค่อยๆดันไปครับแต่พอดี แหมเครื่องมันแรงครับเป้าหมายมันมีไว้พุ่งชนน่ะก็ขอหวดซะหน่อย
บอกกำนันลีเลยนะถ้าเกิดอยากจะแจ้งความกันจอมพลังต้องเข้ามาประเทศไทยแล้วก็มาแจ้งได้เลย
มา
มาเลย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะ